อ้าวอีกท่านหนึ่งแล้วกัน นี่แหละครับนั่งหงอยมานาน เป็นยังไงก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่จะได้ทานปูเซิน พี่จิรชัย
ก็ความเป็นหนุ่มความเป็นชายเรา
เป็นไงครับ
มันไม่มีไง
โอ้โหอันนี้พูดตรงเลยนะ
ไม่มีอันนี้จริง
กล้าพูดเลยฮะกี่ปีฮะ
น่าจะ20 กว่าปี คือจริงๆแล้วผมก็
เดี๋ยว 20ปี
อายุไม่ใช่น้อยแล้วนะ
ไม่
อายุมันเยอะ
ครับ20 ปีนี่มันหายไปเลยจริงนะ
หายไปเลยเงียบ
ไม่ใช่หายสนิทเดี๋ยวจะเข้าใจว่าหายสนิทเพราะว่าเราต้องพึ่งพายาอย่างอื่นมาตลอด
ยังไง
อย่างอื่นมาช่วย
กินกี่ตัวนะ
ทุกตัวที่โฆษณานะ ดูในทีวีที่โฆษณาจะเป็นเม็ดละ500หรือจะเป็นขวดละ 2,000 กว่ากินมาหมดแล้ว
เม็ดละ500ก็ตัวนั้นตัวที่เขาว่าดีดีที่สุดในตอนนี้
ใช่ จะตายก็เพราะตัวนั้น ใจสั่น
เอาอย่างนี้เอาในฐานะที่ผู้มีประสบการณ์นะ
วูบว่า อันนี้เรื่องจริงครับ
ไอตัวนั้นเปรียบเทียบกับไอตัวปูเซินเนี่ยเอาเฉพาะตัวนี้
คนละเรื่องฮะ
มันต่างกันตรงไหนไอตัวละ 500เม็ดละ500นี่นะซึ่งปูเซินนี่ถูกกว่ามากนะฮะถูกกว่ามากนะอ่ะ
ต่างกันด้วย นั่นเม็ดละ 500 ถูกกว่าเยอะ ระหว่างนั่นเม็ดกับนี่เม็ดไอเนี่ยได้ผลมากกว่า และปลอดภัย ไม่เหนื่อย แต่ตัวนั้นเหนื่อยใจสั่นวูบวาบ
มีผู้ประสบการณ์
จริงไหมประสบการณ์
ผู้มีประสบการณ์ผมไม่เคยทาน ตอนนี้
แต่ยาประเภทอะไรพวกกระชายดำอะไรที่โสมอะไรต่างๆก็กินมาขวดละ1,000 กว่า 2,000 กว่าเฮ้ยถูกหลอกทั้งนั้นแหละ กินมาแล้ว
เดี๋ยวถามผู้เชี่ยวชาญก่อนนี่ผู้ช่ำชอง
ครับ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญเปรียบเทียบกับไอ้ตัวที่ว่าตัว500เนี่ยเปรียบเทียบนิดหนึ่งได้ไหมฮะกับไอ้ตัวปูเซินตัวนี้นะฮะ
ครับ อ๋อคนละอย่าง
มันดีมันต่างกันตรงไหน
ตัวนั้นมันเป็นยาฝรั่ง
ครับ
มันมีผลข้างเคียงเยอะมากๆเลย
ยาฝรั่ง
มันจะวุบมั่งมันจะวับมั่ง
มันไวมากว่ากันเถอะ
ไวมาก ชั่วประเดี๋ยว
แต่มันประเดี๋ยวเหรอ
ประเดี๋ยว ประเดี๋ยวแล้วก็หาย
ครับ อ๋อ
500นี่หายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลย
นะฮะแต่ทานตัวนี้500ยังอยู่
ไม่หายนะพี่
บูเซินนี่ก็ยัง
ครับอยู่
เหรอครับ
เพราะเข้าไปรักษาบำรุง
ครับ
มันไม่ใช่ชั่วประเดี๋ยว
ครับ
ตัวเนี้ย
แต่จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นส่วนที่เข้าไป เสริ
ครับ
มอะไรบางอย่างที่มันสึกหรอไปเยอะๆมากๆนะฮะขึ้นมาครับ
สึกหรอไปแล้วช่วยฟื้นฟูขึ้นมา
เห็นว่าปูเซินนี่แปลว่าตับกับไตช่วยตับกับไตใช่ไหมฮะ
ครับเพราะตับไตเราดีนะทุกอย่างร่างกายเราจะดีหมด
อ๋อ ครับครับ
แต่ที่ผมเป็นอยู่คือเป็นระบบเลือดนะฮะเลือดมันข้นนะเลือดหนืด
เลือดหนึกตัวนี้ไปฟอกเลือด
ไว้ฟอกเลือดด้วย
ไปฟอกเลือดที่ไต
ถามจริงเหรอ ผ่านอย.แน่นะ
ผ่านทั้งอย. ผ่านทั้งจุฬา
ครับ มีพวกสารพวกสเตียรอยด์อะไรผสมอะไรเข้ามาหรือเปล่าทำให้มัน
อ๋อไม่มี
ไม่มีแน่นอน รับประกัน
รับประกันได้ตัวนี้ไม่มี
อ่ะพี่จีต่อนิดหนึ่งทานมันเยอะนี่
ทานมาเยอะทานหลายอย่างทานจนไม่เชื่อไง
ทานจนไม่เชื่อ
แต่ที่เชื่อเพราะว่า พอได้กินก็อาจารย์ทศพรนี่ก็เอามาให้กิน
แล้วตัวอื่นที่เคยทานมาตั้งแต่
เอาอะไรที่ว่าเพื่อนที่อยู่ใต้นะฮะ บอกว่าตัวไหนดีๆบอกว่าเอามาด้วยเอามาฝาก ปรากฏว่าถูกหลอกทั้งไม่ได้ผลหรอก จริงๆอันนี้เรื่องจริงมันไม่ได้ผล มันแค่ได้ช่วยแล้ว
ผู้ช่ำชอง
ชั่วพักชั่วครู่แล้วก็แวบหาย
ผู้ช่ำชอง โอ้โหผู้ช่ำชองก็รับประกัน
แต่จริงๆแล้วผม
อันนี้กินอันนี้แล้วนะบอกได้เลยว่าอาการที่เราเคยปวดหัวและปวดหลังนะ อันนี้เปลืองที่สุดอะไรไหมฮะ ไปนวดอะ ไปนวดแผนโบราณโอ้โหผมหมดเยอะมาก
อ๋อ
หมดค่าหมอนวดมากนะฮะเพราะอะไรฮะอาทิตย์ผมไปนวด2
เท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่
ครั้ง
นวดสองครั้ง
ถ้าจะหมดเงินถ้าเปรียบเทียบกันก็หลายแสนบาท
อืม
ใช่ไหมเฉพาะนวดนะฮะเพราะเราเป็นผมโทษนะฮะเป็นแบบไมเกรนนะปวดหัวซีกเดียว
อืม
แล้วปวดต้นคอเนี่ยนะแล้วปวดหลัง ถ้าเราไม่ไปนวดเนี่ยมันจะทำให้เราเส้นสายตึงไปหมด ต้องไปนวดอาทิตย์ละ2 ครั้ง
ครับ
ที่เราคิดว่าไปนวดทีละครั้งเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม ใช่
ใช่ไหมกินยาก็ไม่หายทำยังไงก็ไม่หาย
อืม
ฉะนั้นเวลาเจอยาอะไรที่ว่าดีก็พยายามกินหมดแหละ กินแล้วมันไม่ได้ผลไง
อืม ครับ
พอไม่ได้ผลพอมาเจอยาตัวนี้ต้องยอมรับนะฮะจริงๆผมไม่เคยยอมรับอะไรง่ายๆนะ
ไม่อย่างนั้น
ยิ่งยาสมุนไพรด้วยยิ่งไม่ชอบเลย
เออ
เพราะว่ามันไม่ไวถูกไหมฮะแต่พอมากินตัวนี้เข้าไปแล้วมันไวเกินคาด
เออ
นี่แหละตรงนี้ถึงต้องยอมรับ
จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังตัวนี้นะโอ้โห
ที่ไวเกินคาดก็เพราะว่าสิ่งที่เราผ่านมานะฮะ
ฮะเออ
วูบเดียววาบเดียวมันก็หายแล้วใจสั่นแต่ตัวนี้มันอยู่กับเราตลอดกาล
เออ
อย่างที่ผมเคยพูดอ่ะตอนนี้ผมอายุ 56ก็จริงแต่
ไม่วูบ ไม่วูบไม่ว่า
ครับ
น้องผม17 18พี่เชื่อหรือเปล่า อันนี้เรื่องจริงครับ
เออ
ที่กล้าพูดได้เพราะว่าเพื่อนๆผมตอนนี้หลายพันคน โทรมาชม ทุกคน
ขอบคุณที่มอบของขวัญ
ทีแรกไม่เชื่อ
อืม
ถ้าเราจะคุยกันนั่นๆจะไม่เชื่อหรอกถ้าไม่ได้ประสบการณ์ด้วยตัวเอง
ครับ ใช่
ต้องลอง
ผมว่าต้องลองอ่ะ
ต้องลอง
พวกนี้ต้องทดลอง
แต่ลองแล้วจะรู้
นะครับ นี่ก็
ถ้าไม่ลองไม่รู้
พี่จีพันธ์นี่คุยกับผมหลายครั้งละ
แม้กระทั่งคุณเก่งอย่างเงี้ยผมให้ลอง
ครับ
แล้วยอมรับผมหรือเปล่าต้องถามก่อน
ผมศรัทธาเลยฮะศรัทธา
รู้มาถึงไม่ต้องถามเลยกินก่อน
เพราะศรัทธา
เนี่ยต้องถามก่อนว่ายอมรับหรือเปล่า
เดิมหัวเราะเสียงไม่ดังหรอกคุณเก่งเดี๋ยวนี้
ใช่
ครับ
หัวเราะเสียงดังมีความสุข
ใช่ฮะ ตรงนี้มันได้ความสุขมีเพื่
ครับ
อน
ครับ
มีเพื่อน
นะเยอะมาก
นี่ผมว่าผมต้องแนะนำ
ครอบครัวมีความสุข
ปีวัวปีนี้ไงผมต้องแนะนำแล้ว
ครับ
มันเป็นของขวัญที่สุดยอดจริงๆ
ครับ
นะฮะ และคนที่ยังไม่กล้าทดลองนะฮะ แล้วกลัวว่าเฮ้ยมันจะหลอกนะฮะ อาจารย์สุเมธก็พร้อมคืนเงินให้ทั้งหมด
คืน
ถ้าไม่ได้ผลจริงๆ
มีอาการในตัวทั้งร่างกายโทรมาปรึกษาได้
ครับ แต่จากนี่นะครับผู้มีประสบการณ์หลายๆที่จริงนี่พี่เขามีเยอะนะแต่เวลามันเหลือนิดเดียวเหลืออยู่ประมาณแค่2 นาทีนี่นะฮะ
ครับ
เนาะ งั้นผอ.ท่านก็มีอยากจะพูดเรื่องเยอะเอาผอ.ฝากนิดหนึ่งแล้วกันผอ.
ครับ
ฝากนิดหนึ่งแล้วกันนะ
ก็ท้ายที่สุดนี้นะฮะเพราะว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ครับ
ยังไงก็ดีนะครับคนเราเกิดมา สิ่งที่ดีที่สุดพระท่านบอกอโรพยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้น ยาที่ผมทานไปแล้วเนี่ยมันเป็นยาซึ่ง ไม่ใช่ไปกระตุ้นส่วนใดส่วนหนึ่งมันเป็นยาที่บำรุงกำลังเป็นมวลรวมนะฮะ
กำลัง มวลรวม
เมื่อร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับคืนมานะครับแล้วยิ่งเมื่อมีพลังเสริมขึ้นไปซึ่งมีตัวเสริมขึ้นไปมากๆเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งที่พวกท่านผู้ชายทั้งหลายต้องการเนี่ยคงจะได้เห็นผลก็ฝากเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อว่ามีปัญหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมจากประสบการณ์ที่ผมได้รับมาก็เชิญโทรมาได้เลยครับที่ 087 331 3434 นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับนี่ก็ระดับผู้อำนวยการฝ่ายตรวจการเคหะแห่งชาตินะครับนี่นะครับอ้าวพี่จิรพันธ์นิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ก็ผมก็อยากฝากบอกเพื่อนๆนะที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะ
ครับ
40 กว่า 50 กว่าหรือ 70 กว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านไม่ต้องกังวลนะว่า
หลายรุ่นนะ40
อายุท่านมันคือตัวเลขแล้วตอนนี้
ครับครับ
นะเมื่อท่านหันมาทานยาตัวนี้อายุท่านมากก็จริงแต่น้องของท่าน17 18จริงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
จริงนะ
แค่นี้
จริงนะ
1,000,000%
1,000,000% แล้วครับแหม เอาละครับเอาอาจารย์ฝากทิ้งท้าย สำหรับวันนี้เป็นวันแรกของรายการเรานะครับ
ครับ
เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเชิญอาจารย์มาอีกนะจะได้เจาะลึกถึงข้อมูล
ได้ได้ โอ้ยได้เลยได้เลย
เผื่อคนเขาขี้เกียจโทรไปถามอ่ะ
ได้เลย ครับได้เลยได้เลยโอ้วันหนึ่ง
นะเกียจโทรไปถามจะได้ฟังรายการเนี่ย
วันหนึ่งเยอะเยอะเยอะมากมาก
แล้วเราก็จะพาทั้งหลายพานายกมาด้วยนะวันหลังเราจะพานายกมาด้วยนะฮะ
ครับ พานายกมา
นายกนะฮะพานายกมาออกเลย
ครับ
เอาละครับน้องเขาบ่นแล้วอาจารย์ฟังหน่อย
เอาเลยครับ
นี่นะครับ
ถ้าพูดถึงว่ามีปัญหาอะไรก็โทรหาผมได้
นั่น
แล้วก็อย่าลืมทานตัวตู้เส้น
ครับ เอาของอาจารย์ไม่ขึ้นเบอร์แล้วเขาจะโทรหาเบอร์อาจารย์ <laughs> อาจารย์สุเมธนะครับ
ครับ
อาจารย์สุเมธบอกเบอร์นะบอกเบอร์เลยบอก
อ๋อไม่ตั้งฮะ
อาจารย์สุเมธ
ได้ถามได้ทุกเบอร์
อ๋อเอาที่เบอร์นั้นก็ได้เบอร์ตรงๆนี้นะครับคือ 0873313030 นะครับ
เบอร์นั้นได้ถามได้เลย ครับ ได้เลยครับ
0873313434 อาจารย์สุเมธก็จะ รอพูดรอให้คำตอบนะครับเผื่อ
ไล่รับอยู่ ครับ